สวัสดีครับ พี่เดจากช่อง Green Apple Online นะครับ คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นประเด็นหรือเปล่านะครับ ก็จะออกมาจะเป็นคลิปเตือนละกันนะครับสำหรับคนที่จะหาซื้อฟิล์มกระจกนะครับ ก่อนซื้อนะครับให้ถามทางร้านให้ดีก่อน ตัวนี้จะเป็นรุ่นของ Realme ห้า Pro นะครับ จะเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ แต่จะไม่ขอบอกยี่ห้อละกันนะครับ ก็ลองสอบถามกับทางร้านดูละกันนะใครจะซื้อร้านไหน ก็คือเวลาติดมันก็ติดได้ปกติ นะครับ อันนี้ก็คือเคสซิลิโคนของศูนย์นะครับ ก็ใส่ได้ปกติ ตามทั่วไปนะครับ แต่ปัญหาคือเซ็นเซอร์มันจะไม่ทำงานนะครับ ก็คือโดยปกติเซ็นเซอร์ของรุ่น Realme ห้า Pro นะครับ เซ็นเซอร์ที่เอาไว้ทำให้หน้าจอดับเวลาเรารับสายนะครับ ก็จะอยู่มุมนี้ นะครับ แต่เมื่อ ใช้ ฟิล์มกระจก รุ่นแบบนี้นะครับทำให้มันไปโดนเซ็นเซอร์ก็คือฟิล์มกระจกของ Realme ห้า Pro นะครับที่พี่เดหามาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้สังเกตนะครับ มันก็จะเป็นเส้นตรง ซึ่งแบบนี้มันจะบังเซ็นเซอร์นะครับ เวลาหาต้องหาแบบนี้นะครับ สังเกตไหมครับ มันจะมีรอยบาง จะมีรอยหยักตรงนี้อยู่เพื่อหลบเซ็นเซอร์ นะครับ ถ้าหาฟิล์มกระจกได้แบบนี้ มันก็จะไม่ไปบังเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเราโทรออกรับสาย ก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติ เห็นไหมครับ จุดต่าง ต่างกันนิดเดียว พอดีฟิล์มรุ่นนี้เป็นของ Realme ห้า นะครับ ก็คือหน้าจอมันจะยาวกว่า แต่ตัวนี้เป็น Realme ห้า Pro ก็คือ Realme ห้า เนี่ย พี่เดชเจอแล้วว่าถ้าเป็นรอยอย่างนี้มันจะไม่บังเซ็นเซอร์ อ่าเราก็หาซื้อเราก็สั่งมาติดได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบนี้ต้องลองคิดพิจารณาดูอีกทีนึงนะ เพราะว่ามันก็ติดได้ปกติ แต่ไม่สามารถที่จะทำให้เซ็นเซอร์ทำงานได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อเสีย ตอนนี้ยังหารุ่นของ Realme ห้า Pro นะครับ ที่มีรอยหยักตรงนี้ไม่ได้ ถ้าเจอเดี๋ยวจะมาแนะนำให้นะครับ แต่ตอนนี้ ถ้าใครที่ซื้อไปติดแล้วบอกพี่แล้วผมจะทำไงผมซื้อมาแล้วมันเซ็นเซอร์ไม่ทำงาน จะมีวิธีนะครับ เดี๋ยวเราจะขยับขอบลงมาหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้เห็นเซ็นเซอร์ แบบนี้นะครับ ถ้าขยับขอบลงมาแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวทดสอบโทรให้ดูนะครับ เห็นไหม ถ้าขยับลงมาหน่อยหนึ่งเซ็นเซอร์ก็จะทำงานนะครับ อ้ายยอดเงินไม่มี <laughs> เดี๋ยวเติมเงินแล้ว เห็นไหม แต่เมื่อเราขยับตรงนี้ลงมา ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับฟิล์มด้านล่างมันก็จะเลยมานิดนึง นะครับ เวลาเราใส่เคสจะเป็นยังไง เคสมันก็จะดัน นะครับ ดันแบบนี้ เดี๋ยวใส่ให้เป็นตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างนะครับ เวลาใส่แล้วเคสมันก็จะดัน นะครับ เห็นรอยขาวๆไหมครับ แล้วก็อย่าไปใส่น้ำยาเลยนะ มันเปื้อนซะเปล่าๆไม่มีประโยชน์นะครับ ก็คือสรุปให้ฟังว่าถ้าเราจะหาฟิล์มกระจกนะครับ ลองสอบถามกับทางร้านดูก่อนนะครับ ขอดูรูปก็ได้ว่ามันมีรอยหยักแบบนี้ไหม ถ้ามีแบบนี้ก็คือไม่บังเซ็นเซอร์ใช้งานได้ แต่ถ้ามีอย่างนี้ก็พิจารณาเอาละกันนะครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ช่วยกันแชร์ข่าวบอกข่าวกันด้วยนะครับ พวกเราจะได้ทราบกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่ไปเสียเงินฟรี อันนี้พี่เดชทดลองให้แล้วนะครับ ปัญหาคือเครื่องเนี้ยของเพื่อน แล้วก็ลอกฟิล์มของเพื่อนออกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องไปขอโทษเพื่อนก่อนนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ